ผักเป็นไงยาย ปีนี้ยายราคาดีบ่
โอ้ย บ่คักคือช่วงหว่างหนึ่งหั่น
ช่วงหว่างหนึ่งหั่นราคาดีบ่
หว่างหนึ่งหั่นน่ะ 20 อัน 30
โอ้ ช่วงอันสงกรานต์นั่น
บ่ อันหว่างเดือนผ่านมานั่น
อ๋อ สงกรานต์เป็นไงราคาดีบ่ คน
บ่ บ่ ปีนี้คนบ่ค่อยกินปานใดปีนี้
บ่ ผักบุ้งก็คือเก่ายายปลูกผักบุ้งงามงาม
เออ 15 บาทหนึ่งงวดนี่
โลหนึ่งบ่
สวกนี่ นี่ละโลหนึ่งซ้ำนี่ ซ้ำนี่ล่ะ
อยู่นะ นี่ครับ
ซ้ำนี่
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพ อันนี้ก็มาแวะรับชม นี่คุณยายสำลีคนเก่ง ยายสวัสดียาย ว้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ นี่บ่ยายผักบุ้ง 15 บาทนะ
จ้า นี่ล่ะ ซ้ำนี่ล่ะ
โลหนึ่งเลย
โลหนึ่ง
เอาบ่ยาย
ซ้ำเนี่ย 15 บาท
ชั่วจะได้เงินเขานี่เนาะ
โอ้ย
เออ
ทุกข์ยากแท้
คุณยายสำลี
ชั่วสิได้เขา
นี่ครับ
20 มื้อผู้จังได้เงิน 15 บาท
ยายปลูกสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
ยายปลูกกันเรื่อยๆ ก็คือปลูกผักอีตู่
ผักอีตู่ ผักหอม ผักบุ้ง
นั่น
ประจำ
ประจำ เป็นหลัก เป็นประจำไปเลย
หลักเลย
เป็นไงราคาช่วงนี้ยาย
ช่วงนี้ก็
ผักบุ้งเฮาก็ 15 บาท
15 บาท
ผักอีตู่แพงบ่ยาย
ผักอีตู่ก็ซ้ำเก่า สามมัด 10 คือเก่า
สามมัด 10 สามมัด 10 บาท แต่ยายไปส่ง ราคาส่ง
ราคาส่งสามมัด 10 บาทคือเก่า
สามมัด 10 บาท แต่ว่าเขาเจ้าไปขาย เขาเจ้าไปขายมัดละ 10 น้อยๆ เด้ยาย
เอ้ย
แม่นบ่
มัด 10 จึงสะบอก บ่แม่นเขาไปขาย 5 บาทนึงบ่
5 บาทนึงบ่
จังใด
โอ้ อันคัน 10 เขาเจ้าจะได้ 5
สามกำอะ สามกำน่ะ 10 บาท อันส่งเขาน่ะ สิเฮ็ดมัดซ้ำนี่ ซ้ำนี่
อ๋อ
สามมัดนี่ 10 บาทซ้ำนี่
เขาเจ้าก็สิได้ 5 บาท
เขาเจ้าก็ไปขาย 5 บาทก็ได้ 10 บาท ออกกำไร 5 บาทยังดีเด้
เออ อีตู่ อีตู่ปีนี้งามๆ เนาะยายเนาะ
งามปีนี้ยังว่างาม งาม งาม บางช่วงมันหนาวบ่มีฮอดผักอีตู่สิขาย
บ่
เออ มันใหญ่บ่ทัน
เออ อีตู่งามยาย นั่นบ่
เดี๋ยวนี้บ่จะคักปานใดนี่
อีตู่ อีตู่เดี๋ยวนี้ยายเหน็บเอาบ่ เฮาจังได๋ หว่านเอา เฮาหว่านเม็ด
อันแบบที่ว่า หว่านเป็นเบี้ยมันแล้วก็หักจังมาแปะทีหลัง
เอา ตอนนั้นยายไปซื้อมาดิเนาะยายเนาะ อันยายแล้วมาบ่งลงเนาะ
เออ
งามอยู่ปีนี้อีตู่ เพิ่นมักแดดบ่ยาย ผักอีตู่ยาย บางคนปลูกคือจังเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว เขาถืกฝนแฮงไปไง
เอา วังนึงหั่นเป็นคือกันได้ล่ะ มันขึ้นตอนนี้
บ่
เออ อันมันเป็นโรคชนิดหนึ่งอีหยังบุนี่
ครับ
บ่ฉีดยาก็บ่ฉีด หยังก็บ่ฉีด แม่มันน่ะ ให้มันตายโลดละซั่นน่ะ
ยายบ่ได้ฉีดแม่นบ่
มีแต่เจ้าหดแต่น้ำอย่างเดียว
หดแต่น้ำอย่างเดียว
อันบาดนี้โลคืนขึ้นมาได้ยันนี่
งามอยู่ยาย งาม
เออ
เวลายายเด็ดไปก็กำละ 5 บาท ขายนำบ้านนะ เออ ยาย
นี่ เนาะ อันนี้น่ะเด็ดแล้วเมื่อวานนี่ตัวนี้ พูดนาน นานพูดมันจังเด็ดแต่
ผักบุ้ง ได้หลายมื้อ ตัวนี้ยายปลูกได้จักมื้อเลยแปลงนี่
ว่าได้ 20 อันซุมใหม่นี่
บ่ ในกลางนี่ขึ้นมาจักหน่อยนี่
อันซุมนี่ติ
ซุมนี่
หาแต่ได้ 17 มื้อสองนานนั่น
ยายสิได้เก็บต้นอีก 3 มื้อ
อันแม่ใหญ่ลอกอยู่นี่ฮะ ได้ 20 มื้อนี่
อ๋อ
อันแม่ใหญ่ลอก
อันน้อยๆ นี่เด้ยาย
ฮะ
อันน้อยๆ นี่เด้
อันน้อยๆ หาแต่ได้ 9 มื้อ
9 มื้อ
เออ หาแต่ได้ 9 มื้อซุมนั่น
ยายคุ้มด้วยแกบมันบ่ยายนี่
ก็แกบนั่นแหล้ว ถมมัน ถมในมันไว้
เออ คุ้มแกบ
คันบ่ถมใน คันบ่ถมในมันไว้ มันฟงบัดเวลาหด
ครับ เอาแล้วบัดนี้ที่นี่ยายหดน้ำ บ่แม่นหดซุมื้อพุ้นบ่ยาย ยามนี้
หดซุมื้อนั่นแหล้ว มื้อนี้บ่หดหัวหามัน ฝนตก คืนนี่
ฝนตกดีแม่นบ่เมื่อคืนนี่
ตกกะตกค่อยหนึ่ง บ่ตกแฮง
เออ
แต่ว่าหังบ่หดมื้อ เพราะว่าสิลกผักให้เขา
เออ
ไปส่งเขาตลาด
เขาเจ้าสั่งมายายก็ลก
เออ
ใครจะมีคนซอย คนน้อยซอย
มื้อวานนี่ มื้อวานเขาก็เอา 20 โล มื้อก่อนเขาเอา 30 โล
30 โล โอ้ 30 โลก็ 10 โลก็ 150 450 คัน 30 โลนี่เบิดอันกิโลหนึ่งบ่ยายที่เอามาปลูก พอบ่ หรือว่าเกิน
อันโลหนึ่งในมันเฮาเอามากานั่น บาดหาเอามาลกเป็นต้นแบบนี้ มันได้ 60 โล
อ๋อ ก็คือโลหนึ่งอะได้ 60 โล ก็ได้ย้อนอยู่ซั่น
ได้ 60 โลนี่
ช่วงหน้าหนาวนี่ก็สิบ่ค่อยออกปานใด แต่ว่าก็ราคาดีบ่ยาย
ราคาดีแล้ว ช่วงนั้นมันหนาวมันหด
มันหด
มันบ่ค่อยขึ้น
คันฮ้อนแน่ คันฮ้อนแน่พัน
จังซี่แล้วก็สวกลวก โอ้ สวกลวก
งาม งามเนาะ
งาม
งามอีหลียายนั่นแม่น
อ่อนก็อ่อน
แม่นบ่
ยามนั้นคันมันงามๆ จังซี่ ห้วย โลละ 50 บาท เขาบ่ต่อแล้ว
โอ้ คือจังซี่
แต่ราคาส่งเขาก็บ่แพง 3 โล 100 อันยามมันแพงนั่น
อันยามมันแพง
เออ
เมื่อยปานใดก็สิอดเอาละติยายมันมันแพงราคา
อด
เออ
เพราะว่ามันหน่อยๆ มันก็ได้เงินพันนั่นนะ
คือยังยายไปซื้อมาโลหนึ่ง ซื้อประมาณจักเม็ดมันน่ะ ตัวหลายปานใด
210 บาทเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้นะ
เออ ขึ้นอีก 10 บาทปีนี้
โอ้ สายพันธุ์มันหลายสายพันธุ์
สายพันธุ์ก็ธรรมดานี่ก็ 170 คือเก่า
มันแตกต่างกันจังใดจาก 170 กับ 210 นี่
นั่นเด้ นั่นเด้ เอามาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ในมัน
บ่เป็นหยังนี่ล่ะ บ่เบิ่งยี่ห้อ แต่ว่าตามที่ยายซื้อมานี่ 210 บาท มันออกเร็วบ่หรือจังใด
บ่แม่น ก็จังซี่แหละ มันลำงาม มันก็ขึ้นงาม
โอ้ มันลำงาม
เออ
เออ บ่ต้องบอก
มันสิ ยี่ห้อ ช่วงมันก็สิงามกว่ากัน
เออ
ช่วงมันก็งามกว่ากันแต่ว่าของธรรมดาน่ะ
ครับ
มันสิเป็นข้อ มันสิเป็นป่องแบบนี้ มันสิเป็นแต่พี้ เป็นแต่พี้ แต่พี้ มันเป็นป่อง เป็นป่อง เป็นป่องขึ้นมา
เออ
อันนี้มันบ่ค่อยเป็นเด้นี่ มันสิสวกลวกขึ้นมา สิเป็นจังซี่มัน เออ
สิงามเนาะ
มันคนละ มันก็ผิดคนละพันธุ์อยู่
สายพันธุ์มันก็นั่นอยู่อย่าง
แต่ว่าตัวนั้นอันพันธุ์อันละโลละ 170 มันใบใหญ่กว่ากัน
ครับ ครับ
นี่ อันนี้มันใบเรียวเด้นี่
เออ แม่นความเนาะ
ใบเรียว มันสิใบน้อย
ตลาดเขาเจ้าก็สิต้องการแบบนี้
ต้องการตัวนี้หลาย แต่ว่าไปขายใส่กันกับตัวร้อย อันในมัน 170 นั่น กับซุ่มในละ 200 ตัวนี้สิไปก่อนนี่
ครับ ครับ
มันลำมันสวกงาม
ลำมันงามนะยาย คนซื้อเขาเจ้าก็อยากได้เนาะ
มันก็ใสกว่ากัน
ส่วนมากตลาดเขาเจ้าที่เอาไปกินนี่เขาเจ้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าร้านเนื้อย่าง
ร้านใดก็ซ่าง คันประเภทเนื้อย่างเขาเสียบผักบุ้ง
ยายก็มีแม่ค้าที่เขาเจ้ามาเอานำอยู่ตลอด
มาอยู่ ถ้าเมืองวานอนเขามารับเอา
บ่ ไทวานอนเพิ่นบ่ โอ้ ยายโทรมาบ่หรือจังได๋
เขาโทรมากะมาสั่ง เขาก็มาเอา
ยายในจัก 30 โลจังซี่บ่
เออ มีบ่ผักบุ้ง เขาสิถามจังซี่ซะก่อน มีอยู่ ได้บ่บางเช้า
เออ
ได้
ได้อยู่ติ
เออ
ยายก็จัดให้เลย
จัดให้จังซี่แล้ว
เออ
จังว่าได้มาแต่เช้ามื้อนี่
จังว่าเมื่อวานมาหายายบ่เห็น ตั้งใจมาหายาย
ซ้ำนี่บ่ทันได้มาเมื่อวานนี่
คันซุ่มจังยายปลูกใหม่จังซี่ ยายขุดดินขึ้นมาจังซั่น ยายได้ใส่แนวป้องกันบ่
บ่มีหยัง
บ่มีหยังติ
บ่มีหยัง มีแต่อัน
ปูนขาวปูนนั่นก็บ่ได้ใส่
บ่ จักที มีแต่เด้อ แนวแม่ใหญ่รองพื้นนั่น
เออ
ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยชีวภาพอย่างเดียว โห้ยทางใต้
ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยเม็ดนั่นบ่
เออ ปุ๋ยเม็ดดำๆ นั่น
เออ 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 เอามาลง ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยชีวภาพลง แล้วบัดนี้ก็คลุกใส่
ก็หว่านโลดแล้ว หว่านแล้วก็
เราตาก
ตอดินเลย ก็พรวนดิน พรวนดินแล้ว แล้วก็ขีดร่อง ก็เอาในมันนี่ อ๋อ โห้ยนี่
เออ เออ เออ
ขีดร่องแล้วก็ในมันโห้ยเลย
ครับ ครับ ก็โห้ยใส่เลย
เออ ขีดเป็นร่องเป็นร่องแล้วก็โห้ยแล้วก็แกบ แกบถม
เออ งามปานหยังบาดติ
ก็จังซั่นแหล้ว
ก็ปลูกอยู่บ่ปานนั้นติ
คือเกิดกับมันก็เป็นแถวจังซั่นแหละ ก็เนาะขีดร่อง
แสดงว่าผักยายที่เน้นๆ ปลูกที่เมืองหนึ่ง ผักอีตู่
อีตู่
ผักหอมแบง
หอม
ยายที่ปลูกนะ
หอม
แล้วก็ผักบุ้ง
ผักชีหอมก็ปลูกอยู่ เพราะว่ามันหน้านี่มันเฮ็ดบ่ได้ ก็ขุดถิ่มสามสี่หนานล่ะ
อ๋อ
มันบ่ขึ้น มันฮ้อน ขึ้นมามันตาย เด้ซุ่มแม่ใหญ่เฮ็ดถิ่มนี่ นี่ซุ่มนี่
ครับ ครับ
ไถถิ่ม นี่ซุ่มนี่
ตามประสบการณ์ยายปลูกมานี่ ก็คิดว่านี่ผักบุ้งนี่คือดีที่สุดแล้วบ่ยาย สำหรับยาย
ห้วย ว่าแม่นดีอยู่นั่นแหล้ว เพราะว่า
มันเป็น
ถึงราคา ถ้าว่าถืกมันก็ได้ขายอยู่
ได้ขายอยู่ตลอดปี
ขายตลอด
ตลอดปี
แม่นสิโลละ 10 บาทกะ
ก็พอได้
ก็พอได้อยู่ แต่ว่ามันหังบ่ได้หลาย
คันโลละ 30 นี่ ห้วย เฮาบ่เมื่อยมาแต่ตี 3 พุ้นก็ได้ติ
<laughs> บ่ว่ากันแล้ว
นี่แหละครับ เป็น
มันก็ได้เป็นช่วงอยู่ เออ มันก็ได้เป็นช่วง เป็นช่วงของมันอยู่
ก็ว่าก็ต้องอดทนเนาะเกษตรกรเนาะ ตากแดดฮ้อน
โอ้ย ธรรมดาละ เฮาเป็นชาวนาละ มันก็ธรรมดาละ คันบ่เฮ็ดจังซี่ก็จักสิไปเฮ็ดอีหยัง มันเฒ่ารุ่นนี้แล้ว
ครับ ก็เฮ็ดไปนะยายเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่อยเฮ็ดไป บ่แม่นว่าสิไปบุกไปบัน ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ มื้อใดเมื่อยก็บ่เฮ็ด
ครับ มาหายายสำลีทุกเดือน 2 เดือนครับ มาเทื่อหนึ่งคิดฮอดยาย เพิ่นปลูกผัก คันบ่เห็นยายนี่ ในแปลงผักยายไปไสน้อ
<laughs>
คิดฮอดยายก็เลยว่า ผมตั้งใจมาหาคุณยายครับนี่ครับ เพราะว่าพื้นที่การปลูกผักนี่ คนที่ปลูกผัก คนเคยปลูกก็สิปลูกอยู่คือเก่า คันคนบ่เคยปลูก ปลูกจั่งใดก็บ่งาม <laughs> แม่นบ่ยาย เฮามีทักษะของ
แต่ว่ามันเคยเฮ็ดแล้ว อยู่บ้านมันก็เฮ็ด มันก็อยู่บ่ได้ มันฮ้อนมันอ้าว
เออ มันมาอยู่ท่งมันไคแน่
เอ้า ก็นั่งเล่นอยู่สิ นำฮ่มนำเมาสิ พะไคแน่จักหน่อย
เออ แม่น
กับลูกกับหลานเว้ากันเล่นไป
แม่นความยายนั่นเนาะ เอามาแวะเวียนครับ เดี๋ยวให้ยายอยู่ดีมีแฮง เดี๋ยวมื้อหลังก็สิมาอีกคือเก่า แวะเวียนมา จ้า ยายปลูกผักกะ ผู้ใดอยากฮู้จักกะ พื้นที่นี่เป็นบ้านอิหยังกะยายนี่
บ้านอันนั้นแม่ใหญ่นี่อยู่บ้านฟังแดง แต่ว่าพื้นที่นี่พื้นที่บ้านอุ่มเมา
อุ่มเมา
เออ ตำบลเขตอุ่มเมา
ไฮยอง พังโคน สกลนคร
จ้า
อยู่ดีมีแฮงเด้อยายเด้อ นี่มาเบิ่งซื่อๆ เบิ่งบรรยากาศว่าผักบุ้งยายโลละเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้ ก็คือโลละ 10 บาทว่าซั่น 15 บาทนี่ละ เอาพอได้อยู่ได้กินนะยายเนาะ
โอ้ย พอได้ยายกิน พอได้ซื้อปลาทูกิน
เยี่ยม
เป็น
เอายาย ปัจสุดท้ายแล้ว ฝากถึงเกษตรกรผู้เขาเจ้าอยากปลูกผักปลูกหมี่ขายคือยายนี่เป็นจังไดเอาเว้า
เออ อ้าว คันผู้ใดอยากปลูกก็ปลูกคือแม่ใหญ่นี่เด้อ แม่ใหญ่ก็คอยเฮ็ดคอยอันนี้ไปจังซี่ล่ะ บ่แม่นว่าสิบุกบั่นเจ้าของ ผู้ลางคนล่ะว่า โอ้ย เฒ่าง่วมสิตายแล้ว ใจแม่นเพิ่นบุกเพิ่นบั่นเนาะ ว่า ว่ากะซ่างเขา อย่าไปซีเรียสนำเขา เฮาเคยเกษตรกร เฮาเคยเฮ็ดจังซี่ เฮาก็คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับ
คอยเฮ็ดไป พอแก้เคล็ด แก้เหงา แล้วก็พอดีออกกำลังกายของเฮา
เออ พอดีออกกำลังกายได้ยายเนาะ
เออ ซ้ำว่าผู้เฒ่ารุ่นนี้นะออกกำลังกายซ้ำเนี่ย
ครับ
เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดคือแม่ใหญ่เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ
ครับ
คอยเฮ็ดก็นั่งอยู่ฮ่มเด้นี่ บ่ได้แม่นไปอยู่หม่องแดดเด้นี่
บ่ได้อยู่แดด
เออ นั่งอยู่แดด อยู่ฮ่ม
คันเฮามาแต่เช้าเฮาก็สิได้ลกเป็นนานออกมาโลด ก็มานั่งเฮ็ดโลดติ
เออ ก็มาเฮ็ดจั่งซี้แล้ว
เออ ผักบุ้ง
มื้อนี้ ซุมื้อนั่นเดี๋ยวหดสวน มื้อนี้มันบ่ได้หด มันฝนรินเมื่อคืนเนี่ย
ครับ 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 สุดยอด เอายายขอบคุณหลายๆ จ้า อยู่ดีมีแฮง สุดยอดครับคุณยาย
จ้า สวัสดีจ้า
อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย เนี่ยครับ คุณยายก็ชื่นชมคุณยายเป็นน่าชื่นชม เพราะว่าอายุยายก็หลายแล้วเด้ แต่ว่าลาวขยันออกกำลังกายไปนำในการปลูกผักปลูกหมี่ อยู่ดีมีแฮง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับ สวัสดีครับ